โหงวเฮ้ง คนกาลกิณี ผู้หญิงอาภัพรัก หรือผู้หญิงกินผัว และผู้ชายกาลกิณี บัญญัติแห่งศาสตร์การเลือกคบคนในชีวิต ห้ามคบ พาคุณล่มจม ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง 8 โหงวเฮ้ง ผู้หญิงอาภัพรัก กับ 9 โหงวเฮ้ง ผู้ชายกาลกิณี บัญญัติแห่งศาสตร์การเลือกคบคนในชีวิต เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินประโยคนี้ หรือมักจะถูกคุณพ่อคุณแม่คอยพร่ำคอยสอนมาตั้งแต่ยังเล็กว่าก่อนจะคบใครต้องเลือกคบดีๆ คนนิสัยไม่ดีหรือเห็นแก่ตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาล ควรหนีให้ไกล ดังนั้นจะเลือกคบคนนอกจากจะพิจารณาลักษณะนิสัยใจคอ บุคลิกท่าทางแล้ว โหงวเฮ้งก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สมัยนี้หาคนจริงใจยาก บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ อย่างไรก็ลองเช็คคนใกล้ตัวกันดูนะคะว่ามีลักษณะต่อไปนี้หรือเปล่า ตามความเชื่อโบราณที่ว่า ผู้หญิงกินผัว เมื่อผู้ชายใดได้ไปเป็นคู่ครอง ชีวิตคู่จะไม่ราบรื่น มีแต่ความล่มจม และสุดท้ายชายผู้นั้นต้องมีอันเป็นไป วันนี้เราจึงนำลักษณะโหงวเฮ้งของผู้หญิงกินผัวมาให้เช็คกันดูนะคะ จะมีลักษณะแบบไหนกันบ้าง ตามมาฟังเลยค่ะ 1. หน้าผากกว้าง 2. คิ้วดกหนา 3. ตาพอง เวลามองดูดุ ตาโต 4. จมูกเป็นสัน 5. โหนกแก้มใหญ่เป็นกระดูกกระดูกขึ้นมา 6. ปากใหญ่ 7. กรามใหญ่ 8. เสียงแตก รวมทั้งลักษณะปฏิกิริยาท่าทางดังต่อไปนี้ด้วยนะคะ 1. ลักษณะการนอน หญิงที่นอนหลับแล้ว ลุกและปลุกยาก หายใจแรง นอนกรนเสียงดัง นอนคว่ำหน้า นอนผ้าผ่อนหลุดลุ่ย ส่งเสียงครางฮือฮือเวลาหลับ 2. ลักษณะการเดิน หญิงที่เดินขย่มตัวไปมา เดินขย่มเหมือนนกกระยาง เดินแกว่งไกวลำตัว เชื่อว่าเป็นคนนอกใจสามี 3. ลักษณะน้ำหนักการเดิน หญิงที่เดินเท้าหนัก เดินลงส้นเท้าจนแผ่นดินสะเทือน แทบถล่มทลาย หรือเดินเท้าสั่น 4. ลักษณะของดวงตา หญิงตาส่อน ตาเหล หรือพูดด้วย คุยด้วย แต่ตาไม่อยู่สุข เชื่อว่าเป็นคนไว้ใจไม่ได้ ชอบเอาเปรียบผู้อื่น คบด้วยไม่ยืดค่ะ 5. ลักษณะเสียงพูด หญิงที่พูดจาสองเสียง พูดเสียงกระเซ้า ดังคนร้องไห้ หัวเราะเหมือนสะอื้น ไม่สำรวม หรือพูดจาเสียงแข็ง เชื่อว่าเป็นหญิงกาลกิณีค่ะ 6. ลักษณะการพูด หญิงที่พูดไม่เงยหน้า ไม่สบตา พูดอู้อี้ในลำคอ ทำหน้าตาตื่น หูชัน ชอบเดินก้มหน้าดูแผ่นดิน โบราณเชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่นอกใจสามีค่ะ 7. ลักษณะของนม หญิงที่มีช่องว่างระหว่างหน้าอกทั้งสองข้าง ห่างกันเกิน 4 นิ้วมือ ชายใดคบก็จะไม่มีทรัพย์สมบัติ 8. ลักษณะมือเท้า หญิงที่มือเท้าใหญ่ เถอะทะ นิ้วกลาง โบราณเชื่อว่าสามีจะอายุสั้น ทั้งนี้ถ้าหากพิจารณาแล้วมีองค์ประกอบ 3 ประการขึ้นไป บอกเลยว่าเข้าข่ายผู้หญิงกินผัวค่ะ ตามคำโบราณที่เขากล่าวเอาไว้ว่าจะอยู่กับคู่ชีวิตได้ไม่นาน แต่งงานไปมีแต่ล่มจม ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น และสุดท้ายอาจถึงขั้นสามีเสียชีวิตได้เลยนะคะ วิธีแก้เคล็ดกรณีที่ผู้หญิงกินผัว ต้องได้ผู้ชายที่มีดวงกินเมียเป็นคู่ หรือต้องเป็นผู้ชายที่มีอายุต่างกัน หรือผู้ชายต่างชาติถึงจะแก้ได้ค่ะ และเรามาฟังเรื่อง9โหงวเฮ้ง ผู้ชายกาลกิณี บัญญัติแห่งศาสตร์การเลือกคบคนในชีวิตนะคะ ด้วยเหตุผลนี้คนโบราณจึงระบุลักษณะของผู้ชายกาลกิณีไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกคบคน เลือกบริวาร เบื้องต้น เพราะคนเหล่านี้มีผลต่อชีวิตเราอย่างชัดเจน หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้ง9ลักษณะมีอะไรบ้าง ตามมารับชม รับฟังกันเลยนะคะ การคบค้าสมาคมกับผู้คนย่อมต้องเลือกคบคน เลือกคบหา หาใช่ว่าใครจะเข้ามาคบหา ไปคบกับเขาเสียหมด แบบนี้ใช้ไม่ได้ อย่างคำที่กล่าวว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล วงจรชีวิตเราอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะได้ผลแบบนั้น ด้วยเหตุผลนี้ คนโบราณจึงระบุลักษณะของผู้ชายกาลกิณี ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกคบคน เลือกคบบริวารเบื้องต้น เพราะคนเหล่านี้มีผลต่อชีวิตเราอย่างชัดเจนเลยค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้ง9ลักษณะมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยนะคะ 1. ผู้ชายที่มีผิวดำคล้ำ ไม่มีน้ำมีนวล มีร่างใหญ่ ตาเหลือง หน้าเครียด บูดบึ้ง เล่นลิ้น พูดเสียงแหบแห้ง ขาดเป็นช่วง ไม่สบตาผู้คน มีลักษณะลับลมคมใน ยะโสโอหัง อวดดี คุยโต ข่มผู้อื่น เป็นคนไม่ควรคบ เพราะมีนิสัยนักเลง อันธพาล หาเรื่องมาก มีเล่ห์เหลี่ยม จัดไม่จริงใจ ชอบมีเรื่องราว หาเรื่องมาใส่ตัว ชอบทรยศหักหลัง ไม่มีความซื่อสัตย์ และก็ขาดความจริงใจค่ะ 2. ผู้ชายที่ขอบตาเหลือง ตาไม่มีแวว ผิวเหลืองแห้ง หรือตกสะเก็ด ลักษณะแข็งกระด้าง เสียงห้าว ไร้สัมมาคารวะ ผิวหน้าแห้ง ไร้ราศี เดินทิ้งส้น ฝีเท้าหนัก เป็นคนไร้ชาติไร้สกุล ไร้ญาติขาดมิตร มีความเป็นอยู่ทุกข์ยากลำบากตลอดชีวิตค่ะ 3. ผู้ชายที่ตาดุ หน้าดุเหมือนเสือ ตาขาวเห็นเส้นเลือดชัด แดงฉาน เป็นคนลุแก่โทสะได้ง่าย จิตใจโหดร้าย ไม่มีศีล ก่อศัตรูหาเรื่องคนอื่น 4. ผู้ชายที่มีผิวเผือดซีด เบ้าตาลึกดำ ปากแคบ เป็นคนขาดคุณลักษณะผู้นำ ความเป็นอยู่ฝืดเคือง ไม่มีวาสนา เป็นแต่ลูกน้องเขาเรื่อยไปค่ะ 5. ผู้ชายที่มีหน้าตาเหลือง แก้มแฟบตอบ เสียงแหบเครือ เดินแกว่งตัวโยง ลุกลี้ลุกลน เป็นคนไม่น่าไว้วางใจ ลุกหลีก จับจด มีความเป็นอยู่ไม่ดีค่ะ 6. ผู้ชายผิวดำเป็นมัน หรือขาวสวย รูปร่างสะโอดสะอง ตากลมเล็ก ขนกายเส้นเล็กมาก ขนขายาวผอม แขนขายาวและก็ผอม เดินเหมือนวิ่ง เป็นคนเจ้าชู้มากลักค่ะ 7. ผู้ชายที่ร่างสันทัด ไหล่ลู่ แขนตก หน้ามักก้มมองดิน มือเท้าใหญ่เทอะทะ เป็นคนอาภัพ ทุกข์ยากลำบากตลอดชีวิตเลยค่ะ 8. ผู้ชายที่ร่างพอตัว สันทัด เอวกลม เดินส่ายตัว หรือโคลงตัวน้อยๆ ฟันเก หรือมีเขี้ยว พูดจาดีไพเราะ คอเอียงเวลาเดิน เป็นคนใจนักเลง ชอบหาเรื่อง แล้วก็พาลทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น หรือผิดใจกับผู้คนอยู่เสมอค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ใครที่มีลักษณะของโหงวเฮ้งบางข้อตามที่อธิบายข้างต้น อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของตัวคุณเองด้วย หรือหากใครที่เป็นกังวลกับรูปลักษณ์ของตัวเองจริงๆ สมัยนี้เขามีแพทย์เก่งๆ เยอะแยะเลยนะคะ แนะนำให้ลองปรึกษาดู เพราะนี่เป็นเพียงแค่เคล็ดลับส่วนหนึ่งในการจะเลือกคบคนเบื้องต้น โดยที่เพิ่งเจอกันหรือคบค้ากัน หากว่าเขาหรือเธอมีลักษณะดังเช่นนี้ แต่เป็นคนที่มีจิตใจดี จริงใจ สามารถดูแลคุณได้ รวมถึงตัวคุณเองก็ถูกใจเขาเช่นกัน แนะนำให้ลองคบต่อไป ไม่ต้องรอเลยนะคะ แต่ถ้าพิจารณาแล้วว่านิสัยใจคอของเขาไม่โอเค บวกกับโหงวเฮ้งตามข้างต้น ก็ให้รีบไปให้ไกลๆเลยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สิ่งที่เรา คนเราคิด พูด ทำซ้ำๆนั้น จะส่งผลต่อบุคลิกลักษณะ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน และโดยบุคลิกของคนแต่ละคน ก็พอจะสื่อถึงนิสัยใจคอได้เหมือนกันนะคะ เช่น ถ้าคิดถึงแต่เรื่องไม่ดีบ่อยๆ หน้าตาก็จะดูหมองคล้ำ ดำเครียด โบราณว่าราศีโจรจับ บุคลิกก็จะดูแย่ แต่ถ้าคนกลับคิดแต่เรื่องดีๆ กลับตัวกลับใจ เข้าวัดเข้าวา ปฏิบัติธรรม บุคลิกก็จะเปลี่ยนแปลงไป ดูผ่องใส เพราะคิดแต่เรื่องดีๆบ่อยๆ พูดถึงแต่เรื่องดีๆบ่อยๆ ทำแต่สิ่งที่ดีบ่อยๆ ใจก็จะสบาย พอใจสบาย บุคลิกก็จะส่งผลสะท้อนออกมาเองค่ะ ฉะนั้นแม้คนคนเดียวกัน เราเองคงเคยรู้สึกว่าบุคลิกของเราเองมีการเปลี่ยนตลอด บางช่วงกำลังอารมณ์ดี เบิกบานสดใส บุคลิกก็จะดูดี แต่บางช่วงอารมณ์ไม่ดี ติดปัญหาไปหมด หน้าตาก็จะดูเคร่งเครียด คนอื่นมองเห็นแล้วก็พลอยไม่สบายใจไปด้วย คนที่ดีคือคนที่คิด พูด ทำในสิ่งที่ดี พระพุทธองค์บอกว่าคนเราจะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำ ถ้าอยากมีโหงวเฮ้งที่ดี ก็ต้องคิด พูด และก็ทำแต่สิ่งที่ดี แล้วบุญจะส่งผลให้เราดีหมดทุกอย่างเลยค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ